สวัสดีครับ พบกับ Thun tepa นะครับ วันนี้จริงๆ ผมตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน M-Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับ จะอธิบายเรื่องของรหัสพิน 10 หลักนะครับ หรือว่ารหัสลับแรกเข้านะครับ ว่ารหัสพวกนี้มันคืออะไร แล้วก็มีความสำคัญยังไง แล้วใช้ตอนไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ วันนี้ขอที่จะมาเอาใจยูทูบเบอร์หน่อยนะครับ ก็เรื่องของการทำ YouTube นะครับ หลายๆ คนก็หันมาทำ YouTube กันแล้ว แล้วบางคนก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว หรือบางคนก็กำลังพิชิตกฎของ YouTube อยู่นะครับ ซึ่งการทำ YouTube เนี่ยต้องศึกษากฎเขาให้ดีๆนะ เพราะว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนกฎของเขาทุกปีเลยนะครับ ตลอดเวลาเลยนะ ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเขาจะมีกฎเพิ่มเข้ามาก็คือคนที่ทำ YouTube แล้วสร้างรายได้ได้เนี่ย จะให้ลงทะเบียนภาษีนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปดูหลังบ้านของการทำ YouTube นะ เราจะเห็นว่าจะมีประชากรจากประเทศไหนเข้ามาดูของเราบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะ ถ้ามีประชากรของสหรัฐเขาเข้ามาดูในช่องของเราเนี่ย ในส่วนนั้นนะครับ เราจะโดนหักไปที่ 30% นะ 100 บาทโดนหัก 30 บาทนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เยอะมากเลย แล้ว deadline ในการลงทะเบียนก็คือ 31 พฤษภาคม 2564 ถ้าพ้นไปแล้วเนี่ยรายได้ที่เกิดจาก AdSense ทั้งหมดนะครับ จะโดนหักรวม 24% มากเลยนะ สูงมากเลย เพราะฉะนั้นนะครับ YouTube เขาก็เลยมีการให้คนที่ทำช่องแล้วผ่านกฎเนี่ย หรือยังไม่ผ่านก็ไปลงเรื่องของภาษีได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการลงทะเบียนจะทำยังไง เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ทุกๆคนนะครับเข้ามาที่ AdSense ของช่องที่เราทำอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่การจ่ายเงินนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาที่ข้อมูลภาษีนะครับ ก็กดเข้าไปเลย อันนี้ผมทำในมือถือนะครับนะ แล้วก็มาเพิ่มข้อมูลภาษีตรงนี้นะครับ ตามที่วงกลมไว้เลยนะ เสร็จแล้วเข้ามาเขาก็จะถามนะครับ อันนี้ให้ติ๊กตรงบุคคลธรรมดานะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาก็ตอบว่าไม่นะครับถามถ้าใครทำตามก็ให้อ่านไปด้วยนะครับนะ ตรงนี้ให้เลือกแบบเป็น W-8 BEN นะครับ เป็นแบบฟอร์มในส่วนของภาษีของสหรัฐอเมริกานะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ มันอาจจะมองยากหน่อยนะครับ ตัวหนังสือมันซ้อนกัน แล้วก็ให้เลือกประเทศนะครับ ในช่องด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาตรง TIN ต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม ผมอาจจะไปไวหน่อยนะ ก็ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ติ๊กตามแบบเลยนะ เสร็จแล้วก็เขาจะให้ใส่ช่องแรกเป็นบ้านเลขที่นะครับ กับหมู่ช่องที่ 2 เป็นถนน ช่องที่ 3 เป็นตำบล ช่องที่ 4 เป็นอำเภอ แล้วก็ตามด้วยจังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ ตามในคลิปเลยนะ ผมอาจจะไปไวหน่อยนะ แต่ว่าจะพยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะครับ ต่อมาก็ให้ตอบว่าใช่นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงช่องนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกประเทศนะ ก็คือประเทศที่เราอยู่นะครับ หลังจากเลือกประเทศเสร็จนะครับนี่นะ ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตรงบริการเช่น AdSense นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ติ๊กขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีช่องตรงบทบัญญัตินี่นะ ก็ให้ติ๊กแล้วก็เลือกไปนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งด้านข้างก็ต้องติ๊กเหมือนกันนะครับ อัตราภาษีนะ ตรงนี้ก็ให้ติ๊กที่ 0% นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาทำหัวข้อต่อไปนะครับ นี่นะ ค่อยๆทำไปนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก ติ๊กใครที่ทำเป็นภาษาอังกฤษก็ทำติ๊กตามในช่องที่ผมติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วข้างล่างเขาก็จะมีช่องเข้ามาอีก ก็ให้เราติ๊กเลือกไปอีกนะครับนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้ก็จะให้เลือกเป็น 5% นะ หัวข้อที่ 2 ให้เลือกเป็น 5% นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีก ติ๊กลงไปอีกนะครับนะ นี่ อันนี้เป็นหัวข้อที่ 3 แล้วนะครับ ติ๊กไปแล้วก็เลือกมา แต่ละหัวข้อพอติ๊กไปมันก็จะมีบทบัญญัติมาให้เราเลือกไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดจะมี 3 หัวข้อนะที่เราได้เลือก อันนี้ให้เลือกเป็น 5% เหมือนกันนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลื่อนแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ก็ถ้าใครทำก็ค่อยๆอ่านไปนะครับ แล้วก็ทำตามคลิปผมไปด้วยก็ได้ แล้วกดถัดไปนะครับ อ่านไปด้วยทำไปด้วยนะครับ อันนี้คือเนี่ยนะครับ แบบฟอร์มที่ผมบอกให้เลือกนะครับนะ เป็นภาษีบุคคลธรรมดานะ ตรงนี้ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปเลยนะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีให้อ่านเยอะแยะเลยนะครับนะ ก็ถ้าใครมีเวลาก็อ่านสักหน่อยนะครับนะ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ เหมือนเป็นลายมือชื่อนะครับนะ เป็นการยืนยันนะครับ แล้วหัวข้อตรงนี้ก็ให้ติ๊กว่าใช่นะครับนะ เลื่อนลงมานะครับ ก็กดถัดไป ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง อดใจกันอีกนิดนึงนะครับนี่นะพอติ๊กมามันก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ ข้อนี้ให้เราเลือกว่าไม่นะครับ แล้วก็ติ๊กด้านล่างด้วยนะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ติ๊ก อันข้างบนนะครับ แล้วก็กดส่งเลย นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าส่งแบบภาษีเรียบร้อยมันหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมมีอนุมัติแล้วอนุมัติแล้วเนี่ยนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มั่นใจว่ากรอกสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ให้ออกแล้วก็เข้าไปที่ การจ่ายเงินใหม่ แล้วก็ไปที่แบบฟอร์มภาษีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อตรวจสอบนะ เป็นยังไงบ้างครับทำเสร็จกันไหมนะทำตามทันไหม ถ้าไม่ทันกลับไปย้อนดูได้นะครับนะ ซึ่ง จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านกฎแล้วก็กำลังพิชิตกฎอยู่นะ ซึ่งตอนนี้นะก็จะมีหลาย ๆกฎก็โหดมากขึ้นนะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปนะครับ เพื่อพิชิตกฎแล้วก็สร้างรายได้ จาก YouTube ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของคนที่ผ่านแล้วนะครับ ก็ขอให้เดินหน้าต่อไปทำต่อไปอย่าไปท้อนะครับ บางคนบอกว่า โอ้ยเหรียญไม่ขึ้นเลยเงินก็ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ พยายามต่อไปครับ คืออย่าไปเครียดกับมันนะครับ พยายามหาสิ่งใหม่ ๆ หาอะไรแปลกใหม่นะในช่วงวิกฤต ในสถานการณ์ปัจจุบันก็เราอาจจะทำคอนเทนต์อะไรเล่น ๆ ที่บ้านมันอาจจะปังก็ได้นะ ยังไงผมคนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องผมก็ไม่ได้ปังอะไรแต่ว่า ก็พยายามจะหา คอนเทนต์ที่แบบว่ามันมีประโยชน์กับคนดูให้มากที่สุดนะ หรือว่าถ้าสถานการณ์ปัจจุบันมันคลี่คลายลงผมอาจจะไปเที่ยวคาเฟ่ไปวัดก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Thun tepa คงต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ